ประกาศจากจังหวัดนากาโน่ ทางจังหวัดได้จัดทำคู่มือการใช้ชีวิตวิถีใหม่ในนากาโน่ขึ้น เพื่อใช้เป็นมาตรการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ติดต่อผ่านทางตา จมูก และปาก เราควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้ปลอดภัยจากโควิด ข้อปฏิบัติพื้นฐาน 3 ประการเพื่อป้องกันการติดเชื้อ อยู่ห่างจากคนอื่นในระยะ 2 เมตร สวมหน้ากากอนามัย รักษามารยาทขณะไอหรือจามอย่างเคร่งครัด หมั่นล้างมือและฆ่าเชื้อที่มือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงพื้นที่ปิด สถานที่แออัด และสถานที่ที่ต้องสนทนาอย่างใกล้ชิด สถานที่ที่มี 3 เงื่อนไขนี้ มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการระบาดแบบคลัสเตอร์ หรือการระบาดแบบกลุ่ม 5 สถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ งานเลี้ยงสังสรรค์ที่มีการรับประทานอาหารร่วมกัน จะมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารกับคนจำนวนมาก เช่น 5 คนขึ้นไป เป็นระยะเวลานาน สวมหน้ากากอนามัยเมื่อพูดคุยกัน กรณีที่ใช้ชีวิตร่วมกัน หมั่นล้างมือและฆ่าเชื้อที่มือบ่อยๆ รวมทั้งหมั่นระบายอากาศ ห้องพักผ่อนและห้องสูบบุหรี่ ก็มีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อได้เช่นกัน ผู้ที่มีไข้หรือไอ โปรดอย่าไปโรงพยาบาลโดยพลการ กรุณาโทรปรึกษาทางโทรศัพท์ก่อนที่หมายเลข 0120 691 792 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ตรวจสอบข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ได้ที่เว็บไซต์ของ naganoken tabunka-center.jp/th